เส้นทางความรักอันยิ่งใหญ่ กุ๊ก กฤติกา อ้อมกอดแห่งความภาคภูมิใจ ส่งลูกชายสุดที่รักโบยบินตามฝัน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งค่ะ ในทุกบทบาทของชีวิตคนเรา มีเรื่องราวมากมายซ่อนอยู่เบื้องหลังแสงสีและความสำเร็จ วันนี้เราจะพาไปสัมผัสเรื่องราวที่ลึกซึ้งกินใจของอดีตผู้ประกาศข่าว ที่หลายคนคิดถึง คุณกุ๊ก กฤติกาศักดิ์มณีชัย ในมุมของหัวใจแม่ ที่กำลังโบยบินไปพร้อมกับลูกชายสุดที่รักค่ะ เมื่อเอ่ยถึงชื่อคุณกุ๊ก กฤติกา ภาพจำในอดีตคือผู้ประกาศข่าวหญิงมากความสามารถ ผู้เป็นหน้าเป็นตาของสถานีโทรทัศน์ รายงานข่าวสารบ้านเมืองได้อย่างมืออาชีพ และเข้าถึงใจผู้ชม แต่เบื้องหลังความสำเร็จบนเส้นทางสื่อสารมวลชน คุณกุ๊กได้ซ่อนเรื่องราวการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตเอาไว้ นั่นคือ การเลือกที่จะก้าวลงจากจุดสูงสุดของอาชีพ เพื่อเดินเข้าสู่เส้นทางแห่งการเป็นแม่อย่างเต็มตัวค่ะ การเลือกที่จะทิ้งความคุ้นเคยในฐานะคนสาธารณะ เพื่อมาโอบกอดบทบาทที่ยิ่งใหญ่กว่าในฐานะคุณแม่ ไม่ใช่เรื่องง่ายดาย แต่สำหรับคุณกุ๊ก นี่คือการตัดสินใจที่มาจากหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรัก เธอเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ปลูกผัก เลี้ยงปลา เพื่อให้มีเวลาอยู่กับน้องวิน ลูกชายเพียงคนเดียวของเธอให้มากที่สุดในทุกช่วงเวลาของการเติบโต หลายปีที่ผ่านมา เราอาจไม่ค่อยได้เห็นเธอในหน้าจอทีวีบ่อยนัก แต่ในโลกโซเชียลมีเดีย เราจะได้เห็นภาพชีวิตอีกด้านของเธอที่เต็มไปด้วยความสุขสงบ เธอลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ทั้งการทำสวนเล็กๆหลังบ้าน การทำอาหาร และการดูแลทุกรายละเอียดของลูกชาย ราวกับว่าชีวิตที่เรียบง่ายเหล่านี้ คือการเติมเต็มพลังให้เธอได้มีหัวใจที่แข็งแกร่ง พร้อมสำหรับทุกบทบาทที่ชีวิตจะมอบให้ค่ะ และวันนี้ วันที่ลูกชายคนเดียวของเธอ น้องวิน เติบโตเป็นชายหนุ่มที่พร้อมจะกางปีกบินตามความฝันก็มาถึงค่ะ สำหรับคนเป็นแม่ หัวใจดวงนี้คงเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ความภาคภูมิใจที่เห็นลูกชายคนเดียวเติบโตอย่างมีคุณภาพ มีความมุ่งมั่น มีเป้าหมายในชีวิตที่จะออกไปแสวงหาความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆ ในต่างแดน แต่ลึกๆแล้วก็คงมีความรู้สึกใจหายอยู่บ้าง เพราะการที่ลูกจะไปอยู่ห่างไกลจากอ้อมอกแม่ มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของทั้งแม่และลูก เราได้เห็นภาพของน้องวินที่เติบโตจากเด็กน้อยในวันนั้น มาเป็นชายหนุ่มที่พร้อมสำหรับการเดินทางครั้งสำคัญ คุณกุ๊กได้ดูแล ฟูมฟักและหล่อหลอมให้น้องวินเป็นคนที่มีคุณภาพ มีความคิดเป็นของตัวเอง พร้อมที่จะเผชิญโลกกว้างได้อย่างมั่นใจ ทุกก้าวเดินของน้องวินในวันนี้ ล้วนเป็นผลมาจากความทุ่มเทและสายใยรักอันบริสุทธิ์ของคนเป็นแม่ค่ะ ในห้วงเวลาแห่งการจากลา อาจมีน้ำตาซึมบ้าง แต่เชื่อว่านั่นคือน้ำตาแห่งความสุข และความภาคภูมิใจที่ลูกชายคนเดียวของเธอ เติบโตได้อย่างงดงาม และพร้อมที่จะก้าวเดินไปบนเส้นทางของตัวเอง การจากลาครั้งนี้ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ในชีวิตของทั้งแม่และลูก ที่ต่างก็ต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตในแบบที่แตกต่างออกไป เรื่องราวของคุณกุ๊ก กฤติกา จึงเป็นบทเรียนชีวิตที่งดงาม และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณแม่หลายท่าน ที่กำลังเผชิญหน้ากับการที่ลูกต้องเติบโต และโบยบินออกจากอ้อมอก คุณกุ๊กแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าบทบาทในสังคมจะเปลี่ยนไปอย่างไร บทบาทของแม่ก็ยังคงเป็นบทบาทที่สำคัญที่สุด และเปี่ยมด้วยความหมายเสมอ ขอเป็นกำลังใจให้น้องวินประสบความสำเร็จในเส้นทางการศึกษาที่ต่างแดน และขอชื่นชมคุณกุ๊ก กฤติกา กับความรักอันยิ่งใหญ่ และหัวใจที่แข็งแกร่ง ที่สร้างปีกให้ลูกชายได้โบยบินตามความฝันได้อย่างเต็มที่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ